สวัสดีครับนี่คือเครื่องตัดกระเบื้องนะครับ ก็ ลูกค้าใส่ น้ำไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวเราจะสอนนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มามีดังนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเสียบกับก๊อกที่เข้ามานะครับ แล้วก็ต่อสายยางมานะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวรับน้ำนะครับ จากนั้นนะครับ วิธีใส่เลยนะครับ วิธีติดตั้ง ให้เรายกตัวนี้ขึ้นนะครับ มันจะได้ใส่ง่ายๆนะครับ จากนั้นจะเห็นน็อตตัวนี้นะครับ มีน็อตหนึ่งตัว ให้เราทำการไขออกเลยนะครับ ไขทวนเข็มนาฬิกาออกมาเลยนะครับ มันจะแน่นนิดนึงนะครับถ้าเป็นเครื่องใหม่ ก็ไขออกมาเลย เครื่องนี้ลูกค้าใส่ไม่เป็นนะครับ ก็เลยขอคลิป หลังจากที่ไขออกมาแล้วนะครับ ก็ให้เราให้เราเอาตัวเนี้ยนะครับ ดูมันจะมีรูน็อตนะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้ จากนั้นให้เอาน็อตตัวเมื่อกี้นะครับ ไขเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ไขตามเข็มนาฬิกานะครับ จากนั้นนะครับ น้ำมันจะฉีดสองรูเข้าหากันนะครับ วิ่งเข้าหาใบนะครับ ใบด้านนอกกับใบด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นวาล์วปิดเปิดน้ำนะครับ หรี่น้ำได้ แล้วตัวนี้จะรับ มาจากสายยางนะครับ ที่เข้ากับก๊อกนะครับ หลักการทำงานมีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ